โอ้ยไปหมดเลยไปหมดเลย รถถอยดิ โอ้ย โอ้ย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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเรามาจากวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมโยธานะคะ ในช่วงนี้นะคะ หลายคนก็คงจะเห็นข่าวถนนทรุดเป็นหลุมยุบไปเลยนะคะ เกิดขึ้นในแถวกรุงเทพกันใช่ไหมคะ ก็อยากจะรู้ว่าสาเหตุที่มันเกิดขึ้นมันเกิดเพราะอะไร
ใช่ครับหลุมยุบในครั้งนี้นะครับเกิดที่ถนนสามเสนใช่ไหมครับเท่าที่เรารู้กัน สาเหตุที่เป็นไปได้นะครับก็อาจจะเกิดจากการก่อสร้างของอุโมงค์รถไฟใต้ดินเองที่จะทำให้พื้นที่บริเวณนั้นนะครับมีการเคลื่อนตัวของดินจนดินเนี่ยมีการทรุดตัวลงมานะครับในทางวิศวกรรมของเราเนี่ยเราจะมีการออกแบบให้มีการคลาดเคลื่อนหรือว่ามีผลกระทบตรงนี้ครับน้อยอยู่แล้วในการก่อสร้างนะครับเราจะมีการติดตั้งตัวอุปกรณ์ที่จะตรวจวัดการเคลื่อนตัวของดินอยู่แล้วอุปกรณ์นะครับจะมีการตรวจสอบอยู่ตลอดเวลาครับเพื่อความปลอดภัยในการก่อสร้างอยู่แล้วครับแล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ครับก็คือการสูญเสียกำลังของดินนะครับใต้พื้นของถนนนะครับซึ่งปัจจัยนะครับอาจจะเกิดจากการกัดเซาะใช่ไหมครับ
เหมือนที่ตามข่าวกันมานะคะ ก็อาจจะเกิดจากรอยต่อระหว่างอุโมงค์กับสถานีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หรือบางข่าวก็จะมีการที่ฝนตกมากเกินไปนะครับหรือว่าท่อรั่วซึมออกมานะครับจนทำให้น้ำมันมากเกินไปในใต้ดินนะครับจนทำให้ดินนั้นมันไม่แข็งแรงนะครับ
ใช่ครับอาจจะเกิดการสูญเสียกำลังได้อันนี้ก็ต้องรอการตรวจสอบนะครับ จากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับควรให้ความสำคัญของมาตรฐานการก่อสร้างใต้ดินนะครับไม่ว่าจะเป็นการบูรณาการข้อมูลทางวิศวกรรมโยธาและระบบสาธารณูปโภครวมถึงการออกแบบให้ถูกต้องตามหลักวิศวกรรมการวางแผนมีการติดตามการแก้ไขการเฝ้าระวังตลอดเวลานะครับแล้วก็ควรที่จะมีแบบแผนรับมือในเวลาที่เกิดเหตุฉุกเฉินแบบครั้งนี้ครับ
ก็อย่างที่เราเรียนในสาขาวิศวกรรมโยธาของเราเหมือนมีวิชาอะไรบ้างนะคะ ที่สามารถเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเราจะนำไปแก้ไขต่อไปได้
พอเหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นมาแล้วนะครับก็จะมีหลายๆวิชานะครับที่พวกเรานะครับเราโยธานะครับได้นึกถึงขึ้นมานะครับพอมันมีการทรุดตัวมันเกี่ยวกับดินนะครับมันก็จะไม่พ้นวิชา
วิชาวิศวกรรมปฐพีใช่ไหมคะก็เป็นวิชาที่เรียนเกี่ยวกับดินฐานรากคุณสมบัติของดินใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่เราจะนำมาทดสอบก่อนที่เราจะนำไปก่อสร้างหรือว่าในการฝังฐานรากลงไป
ครับการเรียนวิชานี้นะครับก็คือเราจะมีการทดสอบดินก็คือขุดเจาะดินนะครับที่จะเอามาเทสนะครับแล้วก็เราก็จะไปคำนวณในการเคลื่อนตัวของดินนะครับหรือว่าพฤติกรรมของดินนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับการที่เราจะก่อสร้างถนนนะครับเราก็ต้องมีการสำรวจเราจะต้องดูว่าพื้นที่นั้นมีรถบรรทุกหรือว่ารถสัญจรมากน้อยแค่ไหนนะครับเพื่อที่จะหาแรงในการรับโหลดเพื่อที่จะเราจะได้อัดดินความหนาแน่นของดินได้มากนะครับแล้วก็มีการสำรวจดินพื้นที่นั้นๆนะครับเพราะว่าพื้นที่นะครับของทุกจุดนะครับแต่ละจุดมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่พ้นในวิชาของการสำรวจ ครับต่อมานะครับในดินนะครับก็จะมีท่อใช่ไหมครับก็จะเชื่อมโยงไปถึงวิชา
ชลศาสตร์นะคะหรือวิชาไฮดรอลิกค่ะก็จะเป็นเกี่ยวกับการกำจัดการระบายน้ำท่อน้ำทิ้งท่อน้ำเสียถ้าสมมติว่าเรามีการจัดการน้ำที่ไม่ดีน้ำก็อาจจะรั่วซึมไปในดินทำให้ดินเกิดการทรุดตัวลงไปอีกได้นะคะ
แล้วจากข่าวที่ออกมานะครับเราจะเห็นได้ว่าสผ.สามเสนเนี่ยมีความเสียหายใช่ไหมครับมันก็จะโยงไปถึงวิชาเรียนที่เรียกว่า structure ครับก็จะมีการคำนวณในการออกแบบต่างๆนานานะครับ
หลุมยุบไม่ได้เป็นแค่ข่าวแต่เป็นโจทย์จริงของวิศวกรโยธานะคะว่าเราจะสามารถออกแบบเมืองให้ปลอดภัยแล้วก็มั่นคงป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกได้ยังไงเพราะว่างานโยธาก็ไม่ได้สร้างแค่ตึกหรือว่าสะพานถนนนะคะแต่ก็ยังหมายถึงการดูแลชีวิตของผู้คนถ้าน้องๆคนไหนชอบการแก้ปัญหาหรืออยากนำความรู้ไปช่วยสังคมเหตุการณ์หลุมยุบในครั้งนี้คือหนึ่งในโจทย์ใหม่ที่เราให้วิศวกรรุ่นใหม่เข้าไปแก้ไขกันนะคะ
แล้วมาเจอกันที่นี่
ที่วิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย